สรุปเหรียญโอลิมปิก 2024 ที่ปารีส เรายังอยู่วันที่ 28 กรกฎาคม 67 กันอยู่นะครับ อัปเดตเหรียญรางวัลเวลา 20:55 น.ตามเวลาประเทศไทย อ้างอิงจากเว็บไซต์ olympic.com เช่นเคยนะครับ แล้วก็จะอัปเดตอันดับตามหน้าจอนะครับผมของทางเว็บไซต์ olympic.com นะครับ1ถึง17 อันดับ 1 ก็ยังเป็นออสเตรเลียอยู่นะครับผม 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน อันดับ 2 เป็นจีน 3 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง อันดับ 3 เกาหลีใต้ 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 4 สหรัฐอเมริกา 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับ 5 ฝรั่งเศสเจ้าภาพ 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 6 มี 3 ประเทศ เริ่มจากเบลเยียม 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง อันดับ 6 ทีมที่ 2 ญี่ปุ่น 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง อันดับ 6 ทีมที่ 3 คาซัคสถาน 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง อันดับ 9 มี 2 ประเทศ เยอรมัน 1 เหรียญทอง อันดับ 9 ทีมที่ 2 ฮ่องกง 1 เหรียญทอง อันดับ 11 อิตาลี 2 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับ 12 สหราชอาณาจักร 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 13 มี 4 ประเทศ 1 แคนาดา 1 เหรียญเงิน อันดับ 13 ทีมที่ 2 ฟิจิ 1 เหรียญเงิน อันดับ 13 ทีมที่ 3 มองโกเลีย 1 เหรียญเงิน อันดับ 13 ทีมที่ 4 ตูนิเซีย 1 เหรียญเงิน อันดับ 17 มี 5 ประเทศ 1 สเปน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 17 ทีมที่ 2 ฮังการี 1 เหรียญทองแดง อันดับ 17 ประเทศที่ 3 อินเดีย 1 เหรียญทองแดง อันดับ 17 ชาติที่ 4 เซาท์แอฟริกา 1 เหรียญทองแดง อันดับ 17 ชาติที่ 5 สวีเดน 1 เหรียญทองแดง ส่วนทีมชาติไทยยังไม่มีเหรียญนะครับ